สวัสดีและทักทายเพื่อนๆครับ เตารีดเก่าๆพังๆอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาคัดแยกเตารีด เพื่อเพิ่มมูลค่า เตารีดแบบนี้ก็แกะไม่ยากครับทุกคน มันก็จะมีเหล็กอลูมิเนียม สายไฟแล้วก็ของเสียที่ขายไม่ได้ ถ้าทุกคนแยกก็จะขายได้ราคาดีกว่า ถ้าไม่แยกก็จะอีกราคาหนึ่ง แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกเลยครับ ชอบแบบไหนทำแบบนั้น วิธีแยกก็ไม่ยากครับ มีอะไรก็ใช้อย่างนั้น มีค้อนใช้ค้อน มีไขควงใช้ไขควง จะรู้ได้ไงว่าเป็นเหล็กหรืออลูมิเนียมก็ง่ายๆเลยครับ ใช้แม่เหล็กดูดดู ถ้าดูดติดก็คือเหล็ก ถ้าดูดไม่ติดก็คืออลูมิเนียมครับ อลูมิเนียมชนิดนี้แม่เหล็กมันดูดติดอยู่เพราะว่าเป็นอลูมิเนียมก้นกระทะ ถ้าเป็นอลูมิเนียมชนิดอื่นจะดูดไม่ติด ใครมีเตารีดก็ลองแยกดูครับ จากขายได้สิบบาทอาจจะเป็นยี่สิบบาทก็ได้ มันก็จะประมาณนี้แหละครับ ถ้าเราแยกแบบนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมก้นกระทะไฟฟ้า ราคาก็จะดีกว่าเหล็กครับ ถ้าไม่แยกเขาก็จะซื้อเป็นเหล็ก ราคาก็จะถูก เราแยกเพื่อเพิ่มกำไร หรือเพื่อนๆมีเทคนิคดีๆแนะนำผมได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ